ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ
ในส่วนที่ประเด็นแรกของวันนี้ครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับผมได้อัปเดตทางฝั่งของทางด้านอิชิไปแล้วครับแต่ล่าสุดทางด้านโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐครับออกมายืนยันเช่นกันครับว่าทางด้านอิชิครับเป็นแค่โค้ชฟุตบอลไม่ใช่เพื่อนครับและออกมาคาใจอีกเลยครับที่อิชิทิ้งสมุทรปราการซิตี้เข้ามาซบบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเลยครับอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านเว็บไซต์โกประเทศไทยครับต้องให้เครดิตกันด้วยครับได้ออกมาอัปเดตข่าวเลยครับกับทางด้านโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐกุนซือของทางด้านชลบุรี FC ได้ออกมายอมรับถึงดราม่าโดนทางด้านมาซาตะอิชิเฮดโค้ชของทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับตำหนิไม่เกียรติเหมือนจับมือหลังจบเกมริเวอร์ทลีก 2022 นัดที่ 3 ของทางด้านปราสาทสายฟ้าครับที่บุกชนะฉลามชล3-2 ด้วยกันเลยครับอย่างไรก็ตามครับสำหรับดราม่าที่เกิดขึ้นนั้นครับเพิ่มเติมก็เมื่อทางด้านอิชิครับกุนซือของทางด้านบุรีรัมย์ไปตำหนิโค้ชเตี้ยเลยครับว่าไม่ให้เกียรติคนเป็นโค้ชด้วยกันหลังมองว่าถูกเหมือนที่จะจับมือหลังจบเกมก่อนที่ล่าสุดกับทางด้านเฮดโค้ชของทางด้านฉลามชลก็จะออกมาโต้ตอบในเรื่องนี้เช่นกันเลยครับโดยโค้ชเตี้ยครับได้ออกมาโต้ตอบเลยครับว่าผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมโค้ชของบุรีรัมย์ถึงออกมาสัมภาษณ์แบบนี้เพราะจบแมตช์ตนก็จับมือกับโค้ชอีกฝั่งตลอดครั้งนี้ก็เช่นกันผมจับมือกับเขาตามมารยาทแต่อาจจะไม่เหมือนกับการจับมือที่แน่นและเขาเองก็ยังมาตอบอะไรอยู่เลยเหตุที่ไม่จับมือแน่นครับเป็นเพราะพฤติกรรมของเขาในระหว่างเกมในช่วงที่นักเตะของเขาเหลือ10คนและเรากำลังเร่งเอาประตูคืนจังหวะที่นักเตะของชลบุรีครับกำลังจะทุ่มบอลเขาคงลืมตัวหวังชัยชนะมากเกินไปจนเขาขาไปบล็อกลูกบอลเพื่อไม่นักเตะชลบุรีเล่นเร็วอย่างไรก็ตามครับผมทราบนะครับว่าเขาเองก็ต้องการชัยชนะแต่การพยายามสกัดกั้นผู้เล่นของชลบุรีแบบนี้ผมว่าเขาเองก็ทำไม่ถูกเหมือนกันอีกหนึ่งประเด็นครับที่อยู่ในใจผมครับการที่เขาทิ้งสมุทรปราการมาซบบุรีรัมย์เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้สมุทรปราการต้องตกชั้นถึงขั้นครับทำให้คุณเจี๊ยบเจ้าของทีมสมุทรปราการซิตี้หนึ่งในคนที่คอยช่วยสนับสนุนวงการฟุตบอลไทยมาโดยตลอดเกือบที่จะคิดยุติบทบาทของเขาซึ่งเป็นเรื่องเสียหายต่อวงการฟุตบอลอย่างมากและสำหรับคนอื่นครับผมไม่รู้ว่าจะคิดอย่างไรแต่สำหรับผมครับโค้ชคนนี้เป็นแค่โค้ชฟุตบอลไม่ใช่เพื่อนผมเลยครับและสำหรับทางด้านชลบุรี FC ครับก็จะมีโปรแกรมลงเล่นในศึกฟุตบอลลีโวไทยลีก 2022 ครับนัดตกค้างที่จะเปิดสนามชลบุรี UTA Stadium ต้อนรับการมาเยือนของ The Rabbit BG ปทุมยูไนเต็ดครับในวันพุธที่ 31 สิงหาคมนี้ครับเวลา 18 นาฬิกาตรงนะครับ ในส่วนที่ประเด็นที่ 2 ครับเรามาอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดทางด้านป้าต่ายครับหรือทางด้านคุณกรุณาชิดชอบครับได้ออกมาโพสต์ให้กำลังใจ ศศลักษณ์ไหประโคนครับหรือทางด้านเจ้าพี่หลังถูกใบแดงครับในเกมบุกชนะชลบุรี FC 3-2 ออกมายืนยันชัดเจนเลยครับว่าฟุตบอลเล่นเป็นทีมและแพ้ชนะด้วยกันแหละครับโดยสัปดาห์นั้นกรุณาชิดชอบครับผู้บริหารของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับได้ออกมาโพสต์ให้กำลังใจศศลักษณ์ไหประโคนครับเบกซ้ายคนสำคัญหลังถูกใบแดงครับในศึกฟุตบอลลีโวไทยลีกที่บุกชนะชลบุรี FC 3-2 ในวันที่ 27 สิงหาคมที่ผ่านมานั่นเองนะครับโดยสัปดาห์นั้นปราสาทสายฟ้านั้นครับขึ้นนำฉลามชลไปถึง3-0 ตั้งแต่ยังไม่ถึง 15 นาทีแรกตั้งแต่นาทีที่ 29 กลับเหลือผู้เล่น 10 คนครับหลังถูกผู้ตัดสินเช็ค VR ครับเปลี่ยนจากใบเหลืองมาเป็นใบแดงไล่ของทางด้านอดีตแข้งของทางด้านชุนบุงหรือเจ้าพีศศลักษณ์ไหประโคนออกจากสนามครับจากจังหวะที่ไปทำฟาวล์ยูบองสู้พร้อมให้จุดโทษกับเจ้าถิ่นก่อนที่ทางด้านไดเรโรอาเวสครับยิงให้ทีมไล่มาเป็น3-1 และครึ่งหลังครับกองหน้าชาวบราซิลคนเดิมครับก็ยิงจุดโทษลูกที่ 2 ให้ทีมไล่มาเป็น3-2 แต่ก็ทำได้แค่ที่สุดเท่านั้นแหละครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามครับล่าสุดกับทนานป้าต่ายครับก็ได้ออกมาโพสต์รูปกับศศลักษณ์ไหประโคนครับพร้อมกับข้อความให้กำลังใจหลังจากจบเกมแอตแทกครับฟุตบอลเล่นเป็นทีมแพ้ด้วยกันชนะด้วยกันเข้าใจนะครับมิตรรักแฟนเพลงแหละครับและตรงนี้ครับสัปดาห์หน้าศศลักษณ์ไหประโคนครับก็จะติดโทษแบน1นัดครับในเกมที่จะเปิดบ้านพบกับ BG ปทุมยูไนเต็ดศึกบิ๊กแมตช์ครับในวันที่ 4 กันยายนเวลา 18:30 น.ครับที่สนามช้างอารีนาแหละครับ ในส่วนที่ประเด็นที่ 3 ครับเรามาเก็บตกกันที่ทางฝั่งของทางด้านแบงค็อกยูไนเต็ดกันหน่อยครับเมื่อวานครับสอนเชิงน้องใหม่ไปเลยครับ5-0ครับและล่าสุดทางด้านวิทมาครับกุนซือของทางด้านแข้งเทพออกมายอมรับเลยครับว่ายังไม่มองถึงแชมป์แม้ชนะรวดนำจ่าฝูงก็ตามนะครับโดยสัปดาห์นั้นวิทมาครับกุนซือของทางด้านทรูแบงค็อกยูไนเต็ดครับทีมจ่าฝูงในศึกไทยลีกหลังบุกไปเอาชนะน้องใหม่อย่างทางด้านลำปาง FC 5-0 ครับเมื่อวันเสาร์ที่ 27 สิงหาคมที่ผ่านมาและออกมายอมรับเลยครับว่ายังไม่ขอเอ่ยถึงการลุ้นแชมป์เพราะการแข่งขันเพิ่งเริ่มต้นแต่จะขอรักษามาตรฐานการเล่นที่ดีเอาไว้ให้ได้เลยครับรู้สำหรับยิบมาเลยครับได้ออกมายอมรับหลังจบเกมเช่นกันเลยครับว่าเราไม่ใช่ทีมที่มีเงินทุ่มงบประมาณเหมือนกับบางสโมสรเพื่อที่จะลุ้นแชมป์แต่เราครับจะพยายามปรับผู้เล่นและสร้างรูปแบบเทคนิคการเล่นของเราให้ดีทุกๆเกมเพื่อที่จะเก็บชัยชนะให้ได้ตอนนี้ครับแม้ว่าเราจะนำจ่าฝูงครับแต่เรายังคงต้องทำงานหนักเพื่อนยังไม่ได้มองว่าเราต้องเป็นแชมป์เพราะยังมีเส้นทางการแข่งขันอีกยาวแต่เราครับจะสร้างเทคนิคเพื่อทุกคนครับทำหน้าที่ของตัวเองออกมาดีที่สุดซึ่งหากเรารักษามาตรฐานได้ตามที่ต้องการเราจะขอเก็บชัยชนะไปเรื่อยๆผลลัพธ์ที่ดีก็จะออกมาเองในท้ายฤดูกาลนั่นเองนะครับและสำหรับทีมแบงค็อกยูไนเต็ดครับก็จะเก็บชัยชนะ3รวดเลยครับมี9คะแนนนำเป็นจ่าฝูงในเวลานี้ครับก็จะมีโปรแกรมลงสนามไทยลีกและต่อไปครับในวันเสาร์ที่3กันยายนที่จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านสวรรค์แคทนครราชสีมา FC เวลา 18 นาฬิกาตรงนั่นเองนะครับ ในส่วนที่ประเด็นปิดท้ายของช่วงเย็นวันนี้ครับเราขอพาทุกคนมาปิดท้ายกันที่เจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทันกันหน่อยครับแข้งตัวเก่งของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้ออกมายอมรับเลยครับหลังมีส่วนช่วยทีมบุกชนะชลบุรี FC 3-2 ในศึกฟุตบอลลีโวไทยลีก 2022 นัดที่ 3 เมื่อคืนที่ผ่านมาทำให้ทีมครับเก็บชัยชนะได้ 3 เกมติดต่อกันแล้วเลยครับซึ่งอย่างไรก็ตามครับหลังจบเกมดังกล่าวครับทางด้านโกอุ้มครับแข้งของทางด้านปราสาทสายฟ้าครับก็ได้ออกมาเปิดเผยเลยครับว่าเกมนี้ก็ดีใจที่ทีมสามารถบุกมาเก็บ3แต้มได้ส่วนชลบุรีครับก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งอีกด้วยเล่นในบ้านได้ด้วยดีปีนี้ครับผมคิดว่าชลบุรีครับน่าจะขึ้นไปติดอันดับท็อปๆของตารางเราเหลือผู้เล่น10คนครับตั้งแต่ครึ่งแรกทำให้เทคนิคมันเปลี่ยนไปทำให้เกมรุกเราลดประสิทธิภาพลงอย่างน่าใจหายครับเราเหลือผู้เล่นน้อยกว่าบวกกับชลบุรีครับเป็นทีมที่เซตบอล possession ได้ดีอยู่แล้วครับทำให้เราต้องมาเล่นเกมรับกันมากขึ้นและสุดท้ายครับก็อยากฝากถึงแฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับช่วยเป็นกำลังใจกับพวกเราเชียร์พวกเราต่อไปกันด้วยนะครับโดยทั้งนี้ครับสับสารในการในลีกสูงสุดของทางด้านปราสาทสายฟ้าครับแข่ง3นัดชนะรวดมี9คะแนนหลังอันดับที่2ของตารางตามหลังทรูแบงค็อกยูไนเต็ดครับทีมจ่าฝูงแค่ผลต่างประตูได้เสียเท่านั้นเองนะครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ